บังคับออกที่บ้านด้วย ห้ามนอน
ไม่
ขายเพชรฟ้า
ไว้อ่ะ
ขายเพชรฟ้าไหมครับขายเพชรฟ้า
ครับ เม็ดละ10,000รับไม่อั้น
นี่นะลงมาพอดีเลย
ว่าไง
เม็ดละเท่าไหร่นะครับ
เม็ดละหมื่น
ไม่มีอะไรแล้ว
รับไม่อั้น
อันนี้แค่นี้
กะเอาผม
น่าสนใจไหม ไอ้เหี้ยมึงบอกขายไฟฟ้าเหมือนว่ามึงอยากขายมาก
ก็ต้องใช้100,000เทรด
ไม่มีอะไรบ้างไอ้ตีไป training ไหมไปสอน นักเลงฝึกหัด
ผมมีตัวแดงไปแลกไหนได้เปล่า
อ๋ออันนี้มาได้ไหมครับ
ถ้ามันจะคุยบอกคุยวันอื่นแล้วกันวันนี้ไม่ว่างแล้ววะ
นะครับ
ได้ผมบอกให้
คุย
ไม่แล้วมันจะคุย
ไปไหน ก็คุยตรงนี้เลย
อยู่นี่ไง
ตอนนี้เลย ง่ายๆจะอะไรอีกครับ
ผมไม่เอาอะไรครับ ถ้าคุณจะไปไหนคุณก็ไปเลยครับ เชิญเต็มที่
ใช่ก็ประมาณนั้น
ไม่ต้องมาขอจบครับ คุณไปเลยครับ ตามสบาย
ผมอยากขอจบไปเลย ถ้าผมอยากไปแบบนี้ผมไปตั้งนานแล้วครับ
ก็ไปสิครับ ไว้คุณไปนะก่อนที่คุณจะไม่ได้ไป
ผมไม่อยากไปแบบนี้ ผมอยากจบปัญหาเลยครับ
จ่ายอะไรบอล
ไปเลย
มึงจ่ายบินหมอให้กูดิ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ให้พี่เดี๋ยวจ่ายให้
จ่ายไปแล้ว
อะไรนะครับ
โอเค
ก็คุยจบก่อนดีครับ ผมจบถึงผมถึงจะไปอ่ะ
ไม่จบครับ ถ้าคุณอยู่ที่นี่ก็ไม่จบแค่นั้นแหละ ผมบอกกับทุกคนไปแล้วผมไม่จบกับคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณจะไปคุณก็ไปแล้วผมให้โอกาสคุณไปนะ
แล้วทำอย่างนี้มันไปมันเพื่ออะไรครับ
อ๋ออยากไปมากไม่ใช่เหรอครับก็ไปสิครับ ผมไม่ได้ห้ามนะ
ถ้าผมอยากไปแบบว่าอยากไปแบบไปเลยอะผมไปนานแล้วครับ ผมจะมารอจบทำไม
ยืนรอทำไมล่ะเชิญเลยไม่ต้องรอเวลา30 นาทีด้วยผมให้คุณไปเลยทางแก๊งอะไปเลย
ผมจะรอจบครับ ผมจะรอจบ
ไม่วันจบครับอยู่ที่เนี่ย
ตามตรงนี้
อยู่ไม่ได้ก็เชิญครับ
ก็จบโลได้ไหมครับ จบโลได้ไหม
ใครจบคุณนะไม่มีใครจบคุณนะ
ของผมก็จบ ก็เดี๋ยวจบเองครับโดนหน้าผาตายครับ
ก็ไปจบสิครับ แต่ผมไม่สัญญากับคุณนะแก๊งผมอะ
ถ้าผมจบโลนี่มันจะจบไหมจบโลทั้งแก๊งเลย
แล้วผมได้อะไรจากตรงนั้นนะก็ไม่ได้อยู่ดีครับสุดท้ายคุณก็ไม่ได้อยู่ให้ผมกระทืบอยู่ดีอะสุดท้ายคนที่หนีก็คือพวกคุณอยู่ดีครับ คนที่มันปอดแหกก็คือพวกคุณอยู่ดีอะคนที่มันบอกว่าคนอื่นอีโก้สูงอะแต่ตัวเองก็ไม่ลดอีโก้ตัวเองอะ
นี่ผมไม่ลดแล้วเหรอนะ
ผมนี่ผมลดตัวมาคุยคุณก็ดีแล้วนะครับอันเนี้ย
ครับขอบคุณมากครับที่ลดตัวมาคุย
จะไปก็เชิญเลยครับ แล้วก็ไปนั่งด่ารับหลังผมต่อเลยครับ คนในแก๊งกับแก๊งคุณอ่ะไปนั่งต่อเชิญผมไม่ได้ว่าอะไรครับ
ผมอยากจะไปแบบจบไปเลยครับแบบนี้ผมก็ไม่ไปหรอก
ไม่ต้องจบครับ อยากไปก็ไปครับเดี๋ยวผมเอาเรือเดี๋ยวผมเบิกเรือให้ไหมผมขอเรือจากเจ้าให้เอาปะ เชิญเลยครับ คุยแบบลูกผู้ชายก็ไปเลยนี่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ได้รั้งด้วยไม่ได้แบบไม่ได้อยากให้คุณอยู่ด้วย
เป็นไงบ้างลุง กระซิบ
ไม่อยากให้คุณอยู่ให้กระทืบต่อด้วยอยากไปเชิญ
ว่า
เป็นไงบ้าง
เอารถไหมครับเดี๋ยวเบิกรถให้
เป็นหมายถึง
มีรถอยู่
เนี่ยตอนเนี้ยเคลียร์ยัง
เอาไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เอาครับอยากคุยให้มันจบอะจะเอาอะไรก็บอกมาเลยเงิน บ้าน
เออเสียง
ชีวิต
เอาไม่เอาอะไรครับไม่เอาอะไรครับเชิญ
แข็งจัด เสียงแข็งจัด
อืม
เดินไปออกไปได้เลย
มันเหมือนว่า
ไปเบิกเรือตรงที่ตกฉลามก็ได้ครับแล้ว
พวกเราต้องการอะไรมัน
ผม
ขับออกมา
กับมันเยอะอ่ะเข้าใจปะ
อยากอยู่ในขอบเขตเลยครับจบในตรงนี้ดิ
ต้องการแบบ
รบกวน
บ้าน
ก็ผมไม่จบไงครับ
ลุงถามให้หน่อย
รถที่อะไรของมันอ่ะ
ถ้าคุณ
นะครับ
เราคิดว่าเราอยากได้อ่ะ
อยากอยู่นี่ก็ไม่จบ
เจ็บมาเยอะจำลองได้กล่าวไว้
แต่ถ้าคุณอยากไปก็เชิญแต่ถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่ต่อผมไม่จบกับคุณอยู่แล้ว ผมไม่เอาอะไรด้วยไม่เรียกร้องอะไรด้วยครับ ก่อนคุณจะไปอ่ะ คุณจะขายบ้านขายรถขายเชี่ยอะไรก็เรื่องของคุณเถอะเชิญเลยครับ
ผมจะจบอะเลยครับ จะให้มันจบตรงเนี้ย
ก็ไม่จบไงครับ สรุปว่ายังไงเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
พอรู้เรื่องครับผมจะไปแต่ไปต่อเมื่อมันจบครับถ้าผมจะไปแบบนี้ผมไปตั้งนานแล้วครับ ผมจะรอไหมอะ
แล้วใครในแก๊งให้คุณจบอ่ะคุณถามดิโหวตดิถามโหวตดิมีใครให้คุณจบปะ
แล้วทำไมไม่จบอะครับเหตุผลนะ
ก็ไม่จบไงครับ
เหตุผลล่ะครับ
เหตุผลก็ ทำไมต้องบอกอ่ะคุณอยู่ในแก๊งผมปะ ถ้าคุณอยู่ในแก๊งผมแล้วเดินมาถามว่าทำไมถึงไม่จบอ่ะผมบอกได้อยู่แต่อันนี้คุณไม่ใช่คนในแก๊งผมไง
ทำอย่างนี้ไปแล้วคุณได้อะไรอะครับ
แล้วผมเรียกอะไรวะครับก็ไม่ได้เรียกนะครับ
ถ้าคุณไม่ได้อะไรไงแล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไรอะ
ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วคุณต่อให้คุณจะให้อะไรผมก็ไม่เอาอยู่ดีครับตอนเนี้ยเพราะของที่คุณให้อ่ะผมไม่เอา ผมบอกตรง
เหรอครับ แล้วอย่างนี้ก็คือบีบให้พวกผมแบบไปแบบเนี้ยนะไปแบบฟับอย่างเงี้ยนะ
ๆอะไรที่คิดว่าบีบก็คือก็แล้วแต่คุณจะคิดนะครับแต่อันนี้ผมให้คุณไปดีๆนะ
ไปแบบนี้มันก็ผิดกฎผิดเกณฑ์เนี่ยครับ
ไม่ผิดหรอกครับผมอนุญาตไงไปดิเชิญเลยครับ
ไม่ผิด ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอนุญาตแล้วไม่ผิด
ผมขอลุงผมขออะไรหมดแล้วไม่ต้องห่วงหรอกผมคิดมาดีหมดแล้วที่ผมจะทำอ่ะ
โดนโดนใบว่าไอ้บอลอะ
ทำแบบที่คุณเคยทำอะครับเชิญเลย หนีปัญหาวิ่งวิ่งกันไปเลยครับดับเบิลเฮดเชิญ หนีไปเรื่อยๆครับ สักวันคุณก็ต้องหนีอยู่ดีอ่ะ คุณก็สู้หนีวันนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ
ผมเขาเริ่มเข้าใจแล้วทำไม
ขอบคุณครับ
ไปเลยครับไป
ครับผม
เชิญ
พาคุณไปเลยเหรอ
เชิญเชิญ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แต่ถ้าใครอยู่ถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่โลผมกระทืบตลอดเวลานะครับผมบอกก่อน ไปให้หมดนะครับ
ครับผมขอขายบ้านก่อนได้ไหมครับผมจะเอาตังค์ไปแจกผู้ยากไร้อ่ะ
ไม่บ้านผมบ้านคุณนี่เราขอทำไมอะแล้วแต่เลยครับเชิญเลย
โอเคครับ
เอ้ยกูรับซื้อไว้ได้ปะ
ว่า หน้ามึงแก่
ผมรับซื้อไว้ได้ปะ
ไม่มันจะเอาเงินไปแจกคนลากไร้
ถ้ากูมีตังค์อ่ะกูจะซื้อมันขายถูกอ่ะ ซื้อได้เงินตัวเองไม่ใช่เงินแก๊งอ่ะ
อยู่ที่ความเต็มใจเจ้าของบ้านเลย
ขายกูได้ป่ะบอล
ซื้อเท่าไหร่นะ
มึงขายเท่าไหร่ล่ะ
ให้กูเลยก็ได้บ้านอ่ะกูเป็นคนยากไร้อยู่แล้ว
โหลครับว่าไงครับ นะงั้นเดี๋ยวผมโทรหาน้าแล้วกัน ขอคุยกับแก๊งมัน เรื่องนี้เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว แต่ไม่ได้ทุกคนในแก๊งไม่ได้
รอตั้ม
ขอรถหน่อย
ไปทำอะไรกันวะเนี่ย ประชุมกันเหรอ
ได้ยินพูดว่าจะลบอาวุธนะครับสักอย่าง
โอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ลบทำไอ้เหี้ยอะไรสุดท้ายตัวเองก็ไปอยู่แล้วไอ้เหี้ยโง่จังวะ จะแอคเหี้ยอะไรวะมึงจะเอาเท่อะ
ขอโทษครับลุง
มึงไปยืนถ่ายคลิป
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สัตว์
ไปก็พี่ไม้ไปก่อนเลยพี่มัน พาผมไปตรง
ไม่กูไม่ได้ร้อนกูคุยปกติอยู่แล้วเว้ยไม่ต้องห่วงหรอกกูจะหัวร้อนอ่ะ แล้วก็ไปนั่งถ่ายคนเขาด่าพวกกูนะไอ้เหี้ยทุเรศ ทุเรศดีวะ ปากบอกแล้วพวกกูแต่จริงๆแล้วมึงถือมีดแทงพวกกูอยู่ตลอดเวลาทั้งที่มึงไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
เดียว เอาดาเอาดา
เรียว
ลองไม่ คือลองไม่มีพวกกูค้ำพวกแม่งไว้ดิเนี่ยแก๊งตรงเนี้ยมึงโดนมันกระทืบตั้งนานแล้วโดนลุมกระทืบตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย ทุเรศชิบหาย
ช่างเดินงานอยู่ <laughs> ว่างนะไอ้สัส
ไอ้โดนมันขายไปเนี่ยบ้านอ่ะ ไอ้เบิร์ดมึงจะเอาอ่ะมึงจะเป็นบ้านส่วนตัวมึงเลยเหรอ
ก็ถ้ามันขายก็ซื้อ ให้พี่ตูนอ่ะ
พี่ตูนอยู่คนเดียวอ่ะ
ผมซื้อให้พี่
นอนหน่อยวะ
ผมขอไปพี่ใน OC แล้วกันไอ IC แล้วกัน
แล้วดีจีจะเอาไงต่อดีจีไม่เอาแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยครับ ดีจีไม่อยากเล่นหรอก พวกดีจีมันเอามันอยู่แล้ว ทุกวันนี้มันจะโดนลุมสามแก๊งมันก็เอาเฮียดีจีอ่ะ มันไม่สนเฮียอะไรอยู่แล้วไอสัตว์อาวุธหายเฮียอะไรแม่งก็ไม่สนแม่งก็ขึ้นใหม่อยู่ดีอะอาวุธอะ หายไปแม่งก็ขึ้นใหม่อยู่นั่นแหละไอ้เฮีย ไม่รู้แม่งหายกี่อันแล้วไอ้เฮียเป็นร้อยอันแล้วมั้งไอสัตว์ดีจีอะ
ปากบอกเล่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอาพวกกูไปด่าชิบหายหมดไอ้สัตว์ทุเรศเกิน
ไฮด้าไอ้เฮียดีจีอะ ตีเท่าไหร่แม่งก็ไม่ตายเฮีย
เนี่ยที่กูบอกมึงอาจจะไม่ต้องเอาละ กูยังเหลืออยู่80ใบเลยอยู่เป็น
โอ้โห
เหลือไปใบวะบัตรแต่
เออไม่บัตรประกัน
อะไรนะประเทศเริ่มหายไปเรื่อยๆต้องรับคนแล้วล่ะก่อนจะล้าง
ลุงครับมันบอกลุงว่าอะไรนะมันจะมาขอโทษผมใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ที่มันคุยกัน รอบที่มันเจอลุงอ่ะที่มันติดต่อลุงไปใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอ่ะน่าไม่รู้อ่ะน่าจะใช่มั้ง
ไปเรียกไอ้เหี้ยบอลมาดิไอ้ใครก็ได้มึงไปเรียกมึงเขาไปเรียกมาดิ
อยู่เทนอยู่เทน
คนรอสอบเป็นพันนะยากครับ
ลูกน้องระเบิดไทยตังค์วะหรือทำอะไร
ให้เรียกบอลมาไปเรียกบอลมาก็ได้ คนเดียว
เบิดเด็กเมื่อไหร่เบิด
ตอนผมสร้างประเทศผม ไม่มีใครทั้งนั้นนะฮะ ตอนผมสร้างใหม่ๆผมไม่กลัว ว่ามันจะล้างหรือว่ายังไงขอแค่มีน้องๆพวกผมอยู่แค่นี้ผมก็เล่นแบบสบายใจแล้วฮะไม่เกี่ยวว่ามันจะมีแค่30คนหรือว่า100คนหรือว่า1หรือว่า 3-4 คนแค่มีน้องเล่นอยู่กับผม เซิร์ฟเนี่ยมันเปิดเพื่อผมเล่นกับน้องๆแค่นั้นนะฮะกับครอบครัวของผม ผมไม่ได้ ต้องการคนจะมาเล่นเยอะผมไม่ต้องการที่จะมาชิงหนึ่ง ว่าประเทศกูต้องโนหนึ่งไม่ต้องการฮะ ผมต้องการเล่นกับครอบครัวของผมเท่านั้น ชื่อเซิร์ฟก็บอกอยู่ ไม่กลัวฮะ ผมตอนผมสร้างมา มันก็มีไม่กี่คนที่เป็นสตรีมเมอร์ก็มีแต่พวก JK นี่แหละที่เป็นสตรีมเมอร์ช่วยผมสร้างมา ตอนผมสร้างประเทศมาตอนลำบากมีไหมมีใครอยู่ผมไหมพอประเทศมีชื่อเสียงแล้วใครมาบ้างเราก็ต้อนรับ
มาแล้วมึงกูเขามึงบอกกูได้ข่าวมึงติดต่อจะติดต่อหากูใช่ไหม
พี่
ลงไหมครับ
นี่คือมึงจะไปแล้วใช่ไหม
ครับผมจะไปแล้วครับ
ลงสวัสดีครับ
ผมแค่อยากขอโทษครับ เรื่องวันนั้น
ตีสวัสดีครับ
เออเอาเป็นว่ากูรับคำขอโทษมึงแล้วกัน
ผมแค่อยาก
กูไม่โกรธอะไรมึงหรอก
ให้พี่หายโกรธผมแค่นั้นเอง
กูไม่ได้ติดอะไรใจไม่ได้ติดใจอะไรกับมึงนะเว้ย
ครับพี่ขอโทษด้วยครับวันนั้น ที่คำพูดน้องๆหรือของผมทุกคน บ้าไปก็ขอโทษด้วยครับ มันจบถ้า พี่รับก็ผมก็โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ผมจะปรับปรุงตัวไม่ทำแบบนั้นอีกครับกับใครอีกครับ
ไม่แล้วน้องๆมึงพูดคนเดียวเหรอขอโทษอ่ะ
ขอโทษครับพี่แจ็ค
ผมขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
ไอ้หวังไปไหนเนี่ย
ไอ้หวังมันบอกมันไม่เข้ามาแล้วพี่มัน หนีแล้ว
ลายาวแล้วครับ
ไปแบบเที่ยวต่างประเทศแล้วพี่
กูไม่เคยโกรธอะไรคนในแก๊งพวกมึงหรอก ก็
เข้าใจพี่
กูเคยเอาง่ายๆกูเคยคิดมึงเป็นน้องกูคนหนึ่งไงวัน แต่กูไม่คิดมึงจะพูดกูขนาดนั้นแหละเข้าใจปะ
ผมรู้ครับพี่ผมก็ รู้สึกผิดครับผมก็ขอโทษครับพี่ วันนั้น
กูไม่เคยเอามึงไปพูดลับหลังเลยบอลอันนี้คือเรื่องจริงไหม
ลุงครับ
ป้า
อันนี้คือเขาจะไปกันแล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อให้มึงจะคิดกับกูอะไรก็แล้วแต่
ไอ้ตีมีกระดาษทิชชู่วะ
น้ำตา
ผม
ตามนั้นแหละบอลไป
มีปะ
ผมขอโทษครับขอบคุณพี่มากครับพี่
เออ โชคดีไหม มึงก็ไปลาลงลาอาตงอาติลุงอะไรเงี้ยมึงก็ไปลาคนที่มึงอยากลา
ครับ
แต่เรื่อง ของมึงกับแก๊งกูอะไม่มีวันจบ โอเคนะ
ผมแค่ขอแค่นี้ก็พอ
ถือว่ากูรับคำขอโทษมึงนะ
ครับพี่ผมอยากได้คำแค่นี้ก็พอ
เออ
ขอบคุณมากครับ ผมครับ ผม JK ทุกคนครับผมครับ
ครับ
แก๊งไม่จบไม่เป็นไรเรื่องนี้จบก็พอ
มาช้าไปเหรอวะ
ไม่ช้าหรอกเพื่อน
มา
พี่ตีพี่
เจอกันนะครับลุงพี่ตีนะโรเบิร์ต
เจอกันครับ
เจอกันเจอกัน
ไว้เจอกันนะครับผม
เจอกันน้องภู
เอาอเล็กหายไปพี่
ผมไปก่อนดีกว่าผมตอนนี้ผม
เอาให้อะไรมาก็เอา
ไปพี่
เป็นของต่างหน้ามึงไงกูไม่ขายหรอก
ไว้เจอกันครับลุง
เจอกัน
ขอบคุณมากนะครับ
ไอ้โจกมึงอย่าลืมกินยาอ่อนด้วยไหมสวยควายไทยอ่ะ ไว้เจอกันเลยไว้เจอกันครับพี่บอยครับทุกคนเลย
มึงเป็นควายสวยงามที่ไหนมึงก็เป็นควายสวยงามอยู่
แล้วบ้านมึงไงบอลบ้านมึงอ่ะ
บ้านผมก็ยังกำลังคิดอยู่ครับตอนนี้
พี่ตี
แล้วก็ ขอโทษพี่เซิร์กด้วยนะครับฝากด้วยถ้าเขาไม่อยู่
โกเมนนาไซ
ผม แล้วโกเมนนะใส่
โยนาระเว้ย
ขอโทษด้วยครับพี่ชายขอโทษด้วยครับ
อันนี้ลุง
ขอโทษด้วยครับ
ขอตั้มขอโทษไอ้เหี้ยตั้มด้วยไอ้สัตว์ก่อนไปอ่ะ
ขอโทษตั้มมาลุง
อ๋อไอ้เหี้ยมึงว่ามันไหนสัตว์
เออจริงลุง แม่งมาว่าผมได้ไง
เดี๋ยวปัญญาอ่อนตั้ม
แต่ถ้ามึงไปนู่นแล้วอ่ะถ้าสักวันหนึ่งมึงกลับมา กูไม่ให้พวกมึงตั้งตัวนะกูบอก
780
ได้เสมอครับ แต่ว่าตอนนี้ ขอแค่นี้ก็พอครับแค่
พี่แล้วผมเดินเล่นในนี้ไม่ได้แล้วเหรอ
มึงให้ลุง
ถ้ามึงไม่ขอโทษไอ้เหี้ยตั้มกูไม่ให้มึงไปอ่ะตอนเนี้ย
ตามครับขอโทษครับผม
เฮ้ยโอเคขอโอเค
ขอโทษทุกคนนะครับขอโทษนะครับพี่เซิร์ฟขอโทษพี่แจ็คด้วยครับขอบคุณมากครับที่
ขอโทษพี่ๆทุกคนเหมือนกัน
แค่นี้ผมก็สบายผมสบายใจขึ้นเยอะมากแล้วครับพี่
ไอบอลกูไม่โกรธอะไรมึงหรอกแค่มึงด่าเพื่อนกูแค่นั้น กูแค่ปกป้องเพื่อนกูแต่กูส่วนตัวกูไม่โกรธอะไรมึง
จริงแต่กูพูดตามมึงแหละ
ไอ้แจ็คมันไม่ติดใจอะไรกูไม่ติดใจอะไร
กูพูดตามมึงเหมือนกัน
ลุงครับ
แต่ก็กูมีคำแนะนำอย่าง
เดินอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเหรอ
ดิบนะเว้ย
ครับ
ถ้ามึงเป็นแบบ
มึงก็โดนกระทืบไงไอ้สัตว์เดือดซอสอ่ะ
แล้วถ้าเกิดแต่ว่าผมแหลมมาได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่
ผมจะปรับปรุงตัวครับผมจะไม่ทำเนี่ย
ไม่ใคร
แบบนี้ใครอีกครับ ผมรู้แล้วครับว่าผลที่ตามมาเป็นยังไง
780
บอกแล้วมึงเคยเป็นสันดานเดิมเว้ยแต่ว่ามึงเปลี่ยนแล้วแล้วมึงกลับไปเป็นเหมือนเดิมบอล
เต็มมาพี่
มึงให้ลุงอ่ะ
แต่ผมจะไม่ได้กลับเป็นแบบนั้นอีกนะพี่
เออ
ขอโทษด้วยครับ
เออไป
เลขอะไรได้ข้างๆ780แล้วกิฟไปเลย
ครับพี่
โอ้คนลืมเลยพี่ตี
พี่ตูนเลขอะไรพี่
เข้ามาก็โดนส้นตีนนี่ตามนั้นเลย
เลขกระเป๋าอ่ะ
เหมือนเดิม
โตครับ
126
พี่ตี
อะไรวะ
ขอบคุณมากครับลุงผม
แจกกล้วยเหรอ
เหล็กไฮพี่
เออโชคดีด้วย
ขอไปกระทืบคนชื่ออาเฉินเดียว
ก่อพี่
เออไม่ลืมนะจบ
ปีหน้าน่าจะเห็นปีหน้า ไม่น่าจะปีนี้น่าจะปีหน้า
จบโลได้แล้วค่อยกลับมาภารกิจมึง จบโลน้องกูไม่ได้
คงมีปัญญาพี่
ได้ ไม่รู้อ่ะมันไม่ต้องกลับมา
ขอบคุณมากครับ ทุกอย่างที่ผ่านมาขอบคุณครับลุง ที่คอยช่วยเหลือผมทุกอย่างเลยครับ
ไม่ว่ามึงจะทำอะไรใครการพูดลับหลังใส่มันนั้นมันไม่ดีหรอกเลยบอล
ทุกคนแหละบอลอันนี้กูหมายถึงทุกคนในแก๊งมึงนะ กูอันนี้พูดจากใจเว้ย
ไม่ว่าจาก
เลิกได้เลิกไว้ที่ไหนเนี้ยไว้โตมาจะรู้
ไม่ว่าจากตรงนี้หรือด้านหลังอ่ะก็ห้ามเลย
ครับลุง ขอโทษด้วยครับ ขอโทษแทนน้องๆผมที่ได้ไม่ได้มาในวันนี้ด้วย ขอโทษทุกคนนะครับผมจะปรับปรุงตัวครับขอบคุณมากครับที่ ให้โอกาสผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ผมก็เกือบทำมันพัง แล้วขอบคุณมากครับ
เจอกันบาร์กี้
เออไปขอบคุณลุงนุ่นถ้าเขาแบบ ไม่ทำให้กูใจเย็นลงหรือว่าไม่ทำให้กูคิดได้นะกูว่าไม่รับคำขอโทษมึงหรอกบอล
ขอบคุณมากครับลุง
กูไม่เกี่ยวกูไปซื้อกระหล่อให้เมียอยู่
ฝากถุงด้วย
ใช่มึงไม่เกี่ยวซื้อเกี๊ยวให้แม่ ไอ้แจ๊คมันคิดได้เองเว้ย
นะครับขอบคุณครับ ผม
อิตรากิมา
ขอบคุณมากครับ ก็
ไซโยนาระเว้ย
ไว้เจอกันใหม่
ไป เถอะไอ้เหี้ยไปไปเถอะมึงอ่ะไอ้สัตว์ไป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 
ไว้เจอกันใหม่ครับลุงขอบคุณจริงนะครับขอบคุณจริงครับ ขอโทษพี่แจ็คนะครับพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ไปนะไอ้สัตว์ว่ายน้ำข้ามไปไอ้เหี้ยไม่มีเรือ
ขอโทษ ขอโทษพี่แจ็คเขาด้วยแล้วก็ลุง
ขอโทษครับลุงแม็กขอโทษด้วยครับพี่แจ็คขอโทษครับ
เชียร์ดิด่ากูเสียเลยนะไอสัตว์เนี่ย
พี่ก็เลยสตอ
ไม่กูไม่ได้จบมึงกลับมามึงโดนกูกระทืบอยู่แล้วกูไม่ได้จบมึงกลับมามึงโดนกูกระทืบอยู่แล้ว
เดี๋ยวโดนแล้วพี่
กระทืบแต่ไม่ต้องลากได้ป่ะพี่
เว้นไว้สักคนได้เปล่าอ่ะ
เอ้ยตามน้องรักกู
ไอ้เหี้ยตั้มมึงต้องโดนไอ้สัตว์มึงจะกลับเข้ามาหาหญิงไอ้ตั้มไอ้สัตว์
มึงด้วยสายฟ้ามึงอ่ะตัวดีเลยเหี้ยกูบอกให้มึงอ่ะตัวดี
ครับลุง
มึงไม่ควรพูดแบบนั้นเว้ยเหี้ย
ครับ
พูดถึงข้างนอก
พี่ตีขอโทษด้วยครับพี่ตี
กูไม่รับพี่อะ
เออแต่ไอ้เหี้ยสายฟ้านี่
พี่เอากับผมไหมล่ะ
ด่ากูเสียเลยนี่หว่า
ดูดิ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ใครจะผมอะ ผมว่าพี่ไม่ต้องกลัวหรอกพี่ได้กระทืบผมอีกอะ
ออกยังไงตีสัตว์
ออกแล้วออกแล้วครับ
อ๋อไม่มีอะไร
เดี๋ยวไปบ้าน ไปยังครับ
ไปไปแยกย้ายไปไปเปลี่ยนสูตรกัน
โอเค
อะไรไอ้เหี้ยใส่สูตร
สัญญาอย่างเดียวว่าอย่าลากเด้อ
ชุดนอนไม่ได้นอนครับชุดนี้
ขอเท้าที่หนึ่งขอเท้าที่หนึ่งหน้าบั
นอนก็ชุดนี้ไม่ได้นอนก็ชุดนี้ครับ
ขอเท้าที่หนึ่งหน้าบั
อยู่นี่นะรถนะอยู่นี่
โล่งว่ะพี่โล่งขึ้นมาเลย
โกเมนาไซ
ไอ้เหี้ยเมียกูทักมาด่าเลยมึงจะแอคเคียอะไรไอ้สัตว์ชิบหายแล้วกูโดนเมียด่าว่ากูแอค แค่พูดเฉยๆว่าสิ่งอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง ไอ้เหี้ย พูดนิดเดียวหาว่าแอคเฉย แอคนิดเดียวก็ไม่ได้ อยากหล่อบ้างก็ไม่ได้ โดนคุมกำเนิดเลยเมียกูอะเมียกูคุมกำเนิด
ไปไงวะเนี่ย
ยังไม่จะคุยกันที่บ้านก่อนปะ
อีน้องชายกูไปไหนวะเนี่ย
ที่บ้านครั้งสุดท้าย
ไปไหนวะเนี่ย
จอดีจอดีขึ้นมาจอดีจอดีขึ้นมา
ของในเบลป่ะ
ไม่อย่างที่บอกแหละคือไม่รู้ใครว่ายังไงเจ้าของประเทศอะไรก็แล้วแต่ประเทศเนี่ยมันสร้างมันเกิดขึ้นมาโดยที่ผมอยากเล่น แล้วผมอยากเล่นกับน้องๆไม่ว่ามันจะมีกี่คนนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไม่ว่ามันจะคนกี่คนเราอะสร้างประเทศมาเราไม่สนใจหรอกเว้ยว่าคนจะเล่นเยอะขนาดไหนเราแค่แบบเล่นแล้วแม่งมีความสุขไม่มีดราม่าหรือว่าอะไรแค่เนี้ยแม่งสนุกแล้ว ผมสร้างมาเพื่อจุดประสงค์นี้อยู่แล้ว ให้อาชีพคนให้อะไรคนอะไรแค่นี้มันก็พอใจแล้วฮะไม่ได้สนหรอกว่า จะยังไงอะนั่นแหละอยากให้ทุกคนเอาไปคิดนะฮะให้แชทเอาไปคิดเอาคนที่ด่าผมอะเจ้าของประเทศเอ่ยไอ้เหี้ย JK City เอ่ย เมือง JK เอ่ยลองคิดนะครับ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ JK City มันคือแต้ว City ตอนแรกอ่ะไอสัตว์ ชื่อเมืองอ่ะ มันเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น Familia City นั่นแหละคุณพิมพ์อะไรมันจะทำให้สตรีมเมอร์อีกฝ่ายหนึ่งอะดูแย่ครับ บอกให้เจ้าของประเทศที่อะไรเมือง JK City บ้างไง
พาพี่ตูนไปไอ้นี่เหรอไปเป็นนักเลงดีกว่า พี่ตูนอยากเป็นนักเลงอะ
ไปฝึกไปช่วยกันฝึกเนี่ย
ใฝ่ฝันมานานแล้วเนี่ย
คนเนี่ยไป พี่ตูนอย่าลืมแม็กลารีจอดบ้านผมนะผมพูดจริงนะเนี่ยพี่
จะไปจอดตอนไหน
พี่อนุญาตไหมเนี่ยรอบ้านรอกระดาษเสร็จไงพี่ พี่ให้น้องจอดจริงไหมเนี่ยผมพูดจริงผมเอาจริงนะ แต่ผมไม่ขับนะพี่ผมจอดเฉยๆอ่ะ
สตาร์ททุกวันก็พอว่า
เดี๋ยวผมดูแลให้เดี๋ยวผมเอามาจอดสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะพี่เดี๋ยวผมเอารถสไลด์ไปจอดที่เดิมผมอยากให้ข้างบ้านสงสัยเล่นอ่ะพี่ได้ปะ
เอาดี
เราเรียกสรรพากรมาลงอีกรอบหนึ่งปะ หรือว่า
ๆมันลงปุ๊บมายึดมันลงปุ๊บมายึดรถกูไปไม่เอานะ
ไปเลยอ่ะไม่สนด้วยไม่สน
ไม่คือหมู่บ้านผมอ่ะมันมีเด็กๆไงพี่มันมีเด็กๆแบบมาถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ถ่ายรูปรถ นึกภาพไหมพี่มันมีเด็กๆมาถ่ายรูปรถอะไรประมาณนี้ถ้าผมจอดหน้าบ้านเผื่อเด็กๆจะมาถ่ายรูปอีก
ถ่ายรูปอย่างเดียวนะปีนรถไม่ต้องมานะ
ไม่มีพี่ไม่มีอยู่ในกระดาษ เอาจริงนะพี่ผมเอานะ
ได้
โอเคจัดไปพี่ชาย แต่แบบมันจะร้องเสียงดังเหมือนตอนนั้นอีกไหมอ่ะ
น่าจะดังนะ
แต่บ้านผมใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียวพี่ งานไวมากอะพี่
ให้ก๊อฟทำนั่นแหละใช่ปะ
ใช่พี่ใช่นั่นแหละเดี๋ยวผมจะให้เขาทำจบทั้งบ้านเลยพี่ จะมีต่อเติมนิดหน่อยด้วย
พี่อัปเกรดไปบ้านคฤหาสน์มา
เนี่ยจะอัปเกรดอยู่ถ้ามันต่อไป3ชั้นได้กูเอาแล้วไอ้เหี้ย
ต้องทุบอันเก่าทิ้งให้หมดเลยอะต่อได้
ไม่แต่ว่ามัน
ต้องสร้างใหม่เลย
ในหมู่บ้านเขาห้ามทำไงพี่เขาห้ามเกิน3ชั้นมั้ง
เข้าใจ
ถ้ามาทำได้ผมทำแล้วพี่
ต้องไปขอบต
พี่แม็ก ไม่ซื้อบ้านพี่แม็กอะ
ไม่เอาแพง
แกไปซื้อเป็นวังอะเป็นวังอะ หลังคาอย่างสูงอะเพดานอะ แล้วพี่เราเป็นนักเลงกัน